อัปเดตภารกิจติดตามชีวิตแก้วและทีมงานอาสาผู้พิทักษ์ ผ่านไปวันแล้ววันเล่า หลากหลายเรื่องราวได้เกิดขึ้นกับแก้วและทีมงานอาสา การเดินทางอย่างไม่มีจุดหมายของแก้ว คือปัญหาหลัก เพราะนั่นคือความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ของชาวบ้าน สวนไหนมีของกิน แก้วก็จะแวะชิมแล้วก็กินอย่างเพลิดเพลิน ในขั้นตอนของการทำงานของทีมงานอาสา เพื่อลดปัญหาระหว่างแก้วกับชาวบ้าน นั่นก็คือการเจรจาเพื่อชดเชยค่าเสียหายให้กับชาวบ้าน ถือได้ว่าเป็นเงื่อนไขร่วมกันครับ เพราะทุกคนทำดีที่สุดแล้วคลิปภาพล่าสุดจากสวนนี้พี่จันบอกว่าเจ้าของสวนจุดลูกบอลไล่แก้ว แต่แก้วดันนึกว่าเรียกแก้วให้มาอยู่ช่วยเฝ้าสวน ผลก็คือแก้วไม่ยอมเดินไปไหนเลย สวนนี้เขาขอให้แก้วอยู่ บอกเลยครับ ไม่ยอมไปไหน ดูเอานะครับในคลิปมีอะไรบ้าง แต่ขอบอกนิดนึง ทีมงานน้ำตาไหลเลยครับ ยับเยินมาก
ไหนใครทำให้แก้วโกรธไปกับพี่ดีกว่าป่ะไปลูกไปเร็วป่ะไปลูกมาแล้วมามามาหันหน้าไปทางสวนนั้นเลย แก้วเอ้ย
พอตกกลางคืน มีสปาสาดน้ำให้แก้วอีก สบายใจจริงๆ ดำผุดดำว่ายเล่นน้ำอย่างมีความสุข
ทางนั้นแหละไปกลับบ้านดีกว่า
เล่นน้ำเสร็จก็ไปหาของกินต่อ
ออกขวาไปนะออกขวาไป ออกขวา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 ไม่ใช่ซ้ายไปแก้วกลับบ้านเถอะไปไปกลับบ้านกลับบ้านไปเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเคลียร์ค่าเสียหายให้เขาแล้วไปเขาไม่ได้ว่าอะไรแก้วเลยเจ้าของสวนเขาไม่ได้ว่าอะไรเลยไป ไปกลับกลับกลับไป
คืนนี้ดีหน่อยครับ มีหน่วยเสริม มีหมอเอิร์ฟหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน เจ้าหน้าที่จิตอาสาผู้นำชุมชนมาช่วยกันดูแลแก้ว ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ กว่าจะผลักดันให้แก้วออกจากพื้นที่เข้าไปในเขตแนวคูกั้นช้างได้เนี่ย ลุ้นกันหนักมากครับ อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าตอนนี้ทีมงานกำลังปรึกษาหาวิธีการจัดการแก้วอยู่นะครับ ตอนนี้แผนขั้นแรกก็คือผลักดันให้แก้วนอนในคูกั้นช้างในป่าเขตอนุรักษ์ครับ
เอามา อ่ะลูกป่ะ
ก็จะใช้วิธีผลักดันให้เข้าป่าแบบช้างตัวอื่นๆครับ จะไม่ขังแก้วอีกแล้ว ให้เขาใช้ชีวิตแบบธรรมชาตินะครับ
มันมีลูกกับพี่ก่อนนะ
แต่ถ้าแก้วยังเข้าบ้านคนไล่ไม่ไป
มันมีแต่ต้นนะแก้ว
รอให้หายตกมันก่อน จะปรึกษากันอีกทีครับ ว่าแนวทางจะเอากลับหรือจับอย่างไร
ไปแล้วป่ะ เขาเรียกกันตั้งแต่เย็นแล้ว ร้อยกว่า แก้วร้อยกว่าตัวแล้วแก้วอ่ะ
ขอขอบคุณภาพการรายงานข่าวจากแอดมินกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่านะครับ ถ้าเพื่อนๆจะช่วยเหลือก็สามารถช่วยเหลือได้เลยนะครับ ผ่านกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่า รายละเอียดอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ
หือ
และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือตลอดมานะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ